อันนี้ก็ remap นะครับหนึ่งชุด แล้วก็ ฟอร์ดเสร็จแล้วนะครับสองชุด ชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ปั๊มหนึ่งลูก ก็รอทำ remap นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปั๊มโมอีกหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็รอซ่อมเหมือนกัน ข้างล่างก็รอซ่อมเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวมีปั๊มมันติดเรื่องปั๊มโมอีกหนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มของฮีโน่ นะครับปั๊มฮีโน่3โล นะครับ3โลอันนี้ก็เรากำลังล้างหมดนะแล้วเดี๋ยวเราต่อเตรียมการประกอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีทำปั๊มโม remap อีกหนึ่งลูกนะครับปั๊มโมหนึ่งตัว1.9มันเป็นปั๊มโมอยู่แล้วตัวนี้เดี๋ยวต้องทำใหม่ต้องเปลี่ยนแกน นะครับ ทำให้สวยๆเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม ก็งานหน้าร้านก็ยังเหมือนเดิม นะครับยังเหมือนเดิม กระจกมันไม่ใสเท่านั้นเอง เอาอะไรตัวเล็ก
ครบทุกรูแล้วครับ
ออกไหมครบไปยัง
ครบรูแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเอาดีแม็กเข้าอ่ะ โอเคประมาณนี้ วันนี้ก็ หมดอีกหนึ่งวันนะครับ ใครของใครเสร็จแล้วรีบมาเอานะครับโอเคประมาณนี้ครับผม